การสั่งงาน เครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์นะครับ ผ่านอุปกรณ์มือถือ หรือแท็บเล็ตนะครับ นอกจากเราจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็กรอกตัว เลข ไอ พี ของเครื่องสตรีมเมอร์แล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการสั่งงาน ที่สะดวกนะครับ ก็คือการใช้แอปของ Volumio เองนะครับ ตัวแอปเนี่ยให้เราโหลดมาจาก Play Store นะครับ แค่คลิกมันขึ้นมานะครับ <coughs> ตัวแอปก็จะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะสั่งงานผ่านแอปตัวนี้ได้ เหมือนกับเราใช้เบราว์เซอร์ตามปกติเลยครับ Play Pause นะครับ ได้หมด เพิ่มลดเสียงนะครับ ได้หมด วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ วิธีการใช้แอป Volumio เพื่อ Control เครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์ของเรา